กิจกรรมสนความเพียรพระพิายกเสด็ทลาวเชื่อประสิธแห่งนวนันที่เจ็ดนครั้งที่เจวันที่ยี่สิบหเดือนหบัน,นี้เป็นครั้งที่เจ็ดสิอนวันที่โลกที่นึปีวเก้าเจ้าว่าปฏิเสธนี่คบเจีงยงท่าระปฏรน้มตตาวพุทธบูชาทางวชาสักบูชาอจารยบูชา,า,ชา,ชา,ชาแต่องค์พระวันปิสธเจ้า หลวปูเวลุนหลวงเดช่ aircraft, ิละทคบอาจาย์เจ้าของเจ้าจินนาันี้ขอเทศเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดทงมาดูโมทนาสดสดยาบนขาเจ้านี้ขอทุกาพระคิใ้บาจายเทเทวดาทั้งหลายโปรดจุมันได้ิเจ้าเป็นวัตี่คโกนส่านมต่อไปบทสวดสมบเทวดา สวรรคาจารวาเปโสมอ,อัตลาชัตุตเทตวสัมบังปุริตาชาสาสุนันตุสัพโมกขังสุกเคฆาเวจลุเปกิติศริตาลัตเตจันตลิเกวิมานเนธีเปลเจจักหามตีตลุมันนักะหะเกหะวัตุมุขีเคเตกุมะเจยังตุเทวาชันสัทลาวิสุมียักขันตพันนาภาติทันตาสันติเกยัง ปุณิวัจจะนางสาธุโเมสุนันโตธรรมสวระคารโยยามพุทธันตาธรรมวระคโยยามพุทธันตาธรรมวระคโยยามพุทธันตาบสวนนมสการสีธิขถานโมตสาวพโตโตสมมาทุัสโตสาวพวโตโตสมมาทุสสะโมจตสาวพวโตโตสมมาทุสะบทสวััจจริยกถานติมตนายังพุตโตเมตนาวรังเอเตนะสัจจาวเชนะตทตเรวตุสัพพทานติเมตนายังธรมโมเมตนางวลัง เอเตนะสัจจวัชเชนะสสดทีเอโมนตุสัพพทานาติเมสนังอัญญ์สังโฆเมสนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสสดทีเมโมนตุสัพพทาบทสวดมหาภูมณิจูนาถูอติกถามหารุณิโกนาโตอัจยะสัพพะนินางปุเรตวะมีสัพพาปโตสัมโพธิพุตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมมาหูสุสัพพุกัสวา มหาฮะกรุริโคนาโตอิตาจาสัปปะนินางปุเรตวะปะมิตัพพาปัโจสมโพธิมุตตะมังเอเตนัสัจจวัชนะมโหตุสัพพุปตวามหาฮะกรุริโคนาโตสุขายะสัปปะปันินางปุเรตวะปะมิสัพพาปัโจสมโพธิมุตตะมังเอเตนัสัจจวัชนะมโหตุสัพพุปตวาบทสวดมายสมัยจุด เอวันเตสุตังเอกัางสมัยังพมบาสเกตุวิสารปิกปิวัตุนตมิงมหาวันหนึมหาตาภิกุสังเกนะสติงมุจมะเจหิภุตเทหิสเปหิวานเตหิเทหิโลตาทุหิเทวตาเยปุยนาสันิปติตาหุนติปวันตาสนายาวิกษุทั้งนันจะอาจะโคจะตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตาโหรยะยังโคภาวาสเกตุวิหารปิกปิวัตุตุมิงมหาวันหนึมหาตาภิกุสังเกนะ ส ies, ies, s, share, voir, ติปัจวัตเตหิปิตเตหิปเยวิตะจิโตตุยเทวตาเยปุเยนะมีปติตาหติปวันตังตนัยะิกุสังจัญจนนุนะ่ยัปิเยนนะวะเตนุปสังเรือกามะบุสังคริตวะกะโตสันติเกอีเมืงคาถาปาสยามติอะโทตาเทวตาสยตปินามาะระวาปุริโสสมมจิตังวาวกัง ภาษาลอยาภาษาที่างวาปะหามวิเชยยเอวมตุตาเวสสุตินรีตาวตปุริโตบาตุลังสุอัตโตาเทวตาภวันตังวิวาเตตวะเอวมันตังอปุตโเอวมันตังติตาโเอกาเทวตาภวตสันติกอิมังคตาทังภาสิมหาสมโยภวนาสวิงเทวคยาสวัสดาพะตมาอิมังสมัสมยังอย่างเนว่าอ布拉ชิตาังสันติอัตโกะอ布拉เทวตาภวตสันติกีอิมังคทังบาสีตัตสะภิกโว ส voi, um ano, ัปาห์ทังสูจิตั้งอัตโนมุจุตะเงสูตรสาลทิ่วันเดนติกาเอตว่าอินทริยาเรกันติปันธิเวทีอตโคอัปปนาเทวตาพระวโตสันติเกอีมังคตาตังปาสิเกตว่าขี้ังเกตว่าปณิสังอินทิกิรังโอวะจามณีชาเตจันตันติสุตตาวิมนาจะกุมภตะสุตันตาสูสุนอาคติอตโคอัปปนาเทวตาพระวตโตสันติเกอีมังคตาตังกปาสิยิเกจิบุตังสุนังกตา เตนะเตขัสมิงอภัยภูมิปะหายามนุษยสรงเทหังเทวกายาปภูเรสันติเตตะโคภาวะาิี่กูอมันเตศยปุเยนะพิเกเวราสูโลต้ตุสูเทวตาสนิปติตตาหุนติตัฒตานังตนายะวิโกสังข์จะาเยปิเตพิเกเวอาเฮซุ่งนตีตมัทานังลันโตสมาสัมพุทธาเตสัปีมวันตานังเอตารุวาเยวะเทวตาสนิปติตตาอาเฮสุมสเซยตาปิมมยะังเอตารีเยปิเตพิเกเวปิวิสันติ nā kamatānāṅ ārāhaṇṭo samāsūtaḥ te saṁpi pavāntānāṅ eṭhā pārmāyevā te vātāḥ saṇipatitaḥ pavīsānti sāyātāpi māyāhāṅ eṭhā rīk āchikī sāmi pīkawē te vā kāyānāṅ nāmaṇī kītī sāmi pīkawē te vā kāyānāṅ nāmaṇī sī sāmi pīkawē te vā kāyānāṅ ก็เกรย์โซ่สุ่มบอว่าเอตตัมโอจ่าซีโลกับมนุษย์กับซามิยะถาปุมาตทสสิตาเยสิตาสิริขปะรังปอยุตตาสมาหิตาปุตุสีห่าวาสาริณาโลมาหังสาวิสัมพุโนโอสาธรรมันนาสาบุทาวิปัสสนามาหินาเพโยปัญจสเปสตวาวัเนรกะปิละวัตเวตโตวมัตยุสัทธะสาวกีสุตระเนรเตเทวกายาภิกันตาเทวิชานาถภิกโว เจเจอตปะมะกะลุงสุทวะพุทธศาสนาเตสัมปะปูละหุยานังอัมรุษานาทาสันังอภัยเกศตังมะทคุลุศาสังอัตถะสัตตลิงอภเตตังเอเกศาสนังอัมรุษานาวัตสุลุงอภัยเกศนันตมัทคุลุทิสาสัพพายาหุงตัญจ่าสัพพายปิยาจาวะคิตวะนะจรมัตะโตเอะมะตุยิตัตะสวเกสะจเนระเตเทวะกัยาภิกันตาเทวิจานาตาภิกโวเยบุหังจิตตุจิสัวิชยลายเยนุโต Sata saja, wajar kan? Kumah Kapilawa, tua itu mento, cuti mento, wanu wanu jasatino, mau temana pikamungpi kunang somitiwana. Sahasa, wajar wajar karena tua nino, itu mento, cuti mento, wanu wanu jasatino, mau temana pikamungpi kunang somitiwana. Sahra kita, sahasa, wajar karena tua nino, itu mento, cuti mento, wanu wanu jasatino, mau temana pikamungpi kunang somitiwana. Ite te sola sasa wajar karena tua nino, itu mento, cuti mento, wanu wanu Mota mana api kamu piko nang tobi tingo na. We tami taban jasa taya no iti mantojo di mantowa na wato jasa sino. Mota mana api kamu piko nang tobi tingo na. Umi lo la cak to we lo la sani we sata sasang jaka nang kliwa sate. Umi to so pakata mi tingo nang kliman cak di sang la cak to la Kan kapa nang tiba tima la cak jasa กุตาปีตัสสาพระโวอินทนามาแม่พระลาอิติมันโตชุติมันโตวันนุนโตยะสัสย์โนโวทมานาภิกษมุงปิกุณางสมิติวนาภิกินันจาริทังราชาวิโรฒป่าภาสากติกุมภันญานังทิวติมารราชโสกุฎาปีตัสสาพระโวอินทนามาแม่พระลาอิติมันโตชุติมันโตวันนุนโตยะสัตยโนโวทมานาภิกษมุงปิกุณางสมิติวนะ ปฏ oui. ิบ er um. ัต er mm. ิมัญชาติสังราชาวิโรธตปะประสาสตินาคานังทิปติมหาราชาสัลโตอุตตาปิตาสาวโภอินทนามาบามาภะลาอิติมันโตชุติมันโตวันโนวโตยะสัตสโนโธธรรมดาภิกขะมุพุทธังสมิติมวังอุตตลันชาติสังราชาวิโรตปะประสาสตินาคานังทิปติมหาราชาสัลโตอุตตาปิตาสาะโวอินทนามาบามาภะลาอิติมันโตชุติมันโตวันโนวโตยะสัตสโนโธธรรมดาภิกขะมุพุทธังสมิติมนัง ุทิตังกำังรักโกรธสกิเนเมวิรุกโกรธกัญชีเมนะวิรุปโกคือวิโรลังที่สังจัตตารโอเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาสัพถารรมานาขงเกสุขปิรวัตเวเอสัรายาวิโนสาสาคูวันจันิกาสภามายาเกตุวิเกตุจัปูจัวิปูโตสาจันทโนกคนมะเพโตกิริมันโตนิมันโตจัตุปันโตวันมันโตจัเทวตุโตจัมมาทลี กิตตเตสโนตะคันตะโพนะโพราชาตโนตะโพอาคูปัญจาสิโกเจวะติมตโรตวัชสาเอเตจันเตจัลาชาโนกันตปาสาราชุกิโมทมานาภิกามุงบิกุนังสมิติวันังอธากูนักสานาคาเวศราสหชนตะกาเกิมบุรษะตะลาอาคูปายคาสายยาพี ยาหนาตทลาซาจากอาคูนาคัสัติโนเอลาวันโนมหานาโคโซปะคาสมิติวนังเยนาคราเชเทลาสาลันติทิพาติชาภกิวิสุทธจัคคูเวหายะสาเตตะวนาลวัตตาจินตนาสุปันนอิติตาสันตมงปัญทานินาคราชาตุมาสีสุวรรณโตเกมมามาศีพุทโตันฆาหิวะจหิอุปันัสตัญตานาคสุปันนามระกลังกุสังคุตัง จิตตาวชิราหะเทนาอตุตังอตุลาสตาปัตโลวัสเตเตอิติมันโตโยสัสโนกาลกัญชามหาพิสมาอตุลาทานอเวสาอุปจิตติสุจิตติะมหาราโธมุนีสาตจตัญจะสปุริตุตานังสัพเพเวโรนามากาสัยในพิลิงเทนังลาหูปัตถามุปาขมูสมโยธานิปัพพันเทปุณังสวิติงุวนังอโอเทวาปตวิชะเตโชวายโยตาคขมู วัลุ่นน่วัลุ่นน่เทวาโยโสโยสมัสหะเวตาการุณาจัจิกาอากุเทวะบิชังนะเดเด็สัตว์สักยาสะพเพนะนะตะวันนีโนอิทิมัโตชุติมันโตวันนูโตยาสติโนโอตมานาพิกามุงปิกุณังสมิติงวานังเวทูทเทวะสาริจ่าสมมาจ่าทุเวยามาจันทุสัปปะทินาเทวะจันทุลมาคูปุรกิตาจันทุทุปานิสาเทวาสุเรยาคูปุรกิตานะคะตันิปุลักกิตวะอากุมันตวะมารกาอุทูนังวรนาเสโท สก,กุปะค้าปุร ah. ินทโทเตเตสทากยาสัพเพนานัตตะวนิโนอิติมโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมตมานาพิกัมมุงพิกุณังสมิติมวังอัตตคูสัพพุเทวาชัลามะคิสิคาริวาอทิตะกะจะโลชาจะอุมาบุพพาสิโนวรุณนาสาธรรมะจะอจุตตาเนชกะสุเลยาลุจิลาอคูวะตุอุสนสโน เตเตัตยกายาสเพนานะตวันโนอิติมันโตชุติมันโตวันโนตุเยสติโนบงธรรมนานพิกม be ุงพิกุนังสมิติโวานธรรมนานมหาสมนานมนุสยมสาสุตมาทิทาปุถุทิทาอาคูอาคูบุลโอมนอสิกาธาตุคูอะตยุทธีวาเยจารุยิตตวสิโดปะละคามาปะลขาอาคูเทวายุพัสกนาตุเยสโนเตเตสัตยกายาสเพนานะตวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันโนตุเยสติโน โมตมานาภิกกามุงภิกุนังสมิติงวนังสุก้ากุลุณาอนุณาอากุเวสนาสหะโอทาตัยขาปะโมคะอากุวิจักวิจักขณาตามุตตาหะรักชามิสกายสัตติโนธนิยังอาคาปุญโนโยติสาภิวัสติเตเตสัตถกยาสัเพนานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนุวนโดยาสตินโนโมตมานาภิกกามุงภิกุนังสมิติงวนังเขมิตาฤทตายามากันยจารย์สัตติโน สัมพิทกาลมาเสรษฐาโชตินันมาอาสวะนิมาลลติโนอาคูวะชาคูนิมิตาตตุเตตตะกายาสเปนานัตตะวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวมันโตยะสติโนโมธรรมานาภิกขะมุงภิกขุนังตุบิติงุณนะตเตเตเตวันิกายาสเปนานัตตะวานิโนนัมันวะเยนะอาชนคุงเยจันเตติสาสหะอุทธาชาติมะกิล,ะละังโอชาตินัมาอาสวังตะเกโมตะระคังนาคัง เป็นทางว่าอสิตาอสิตาสุภมาปรมัตโตจ่ามุตตาปิทิวโตสหะตนันกุมาโลติโตจ่าโสปกาสมิติวันนงสหสัพพโมโลกานังปรมัตติปติปติอุปปันโนชุติมันโตปิทมากโยยโสติโตสเศธาอิสระอาคูเจวะวัตติโนเุสันจามัชโตอาคาหาริโตบริวาริโตทุจัสเพปพิกันเตสินเตเทเวสเพมเกมาลเสนาพิกามีปัญจกัาระสารมันทิยัง เทตตะคันตตะพันตตะลักเกนะปันธมตุโวสมันตาปริวาเลยทะมาโวภุจิทะโกจินังอิติตธรรมะหาเฟโนกัญญาเซนาเปสุยิปนิณาตละมาหะจักตะวังกะตะวันนาเประวังปัจาปะสบุตโกเนโกธนายันโตสบุตจุโกรปัาโสปัจจวะวัตติสกุฏโธอาศยังวะเสยจารสปางปัญญาจ้าวักกิตวันนาจักุมาตโตเอมันจะยิสัสทะสาวกเกศสเนลเต มาลาเซนาพิกันาตาเตวิชานาธาพิกุบูเตจัตตปามะกลุงสุตวะพุทธศาสานังวีตลาเคาหาะก้ามุงในรังลมันปีอิชย,ยงุงสัพเพวิชิตะทั้งข้ามาปะยาติตายสุสติโนโมทันติสาภุเตหิสาวกาัสเชนีสุนหติบทโวดจุลชัยยปรลกรนโมเมพุทธเตชะเนตนะตยธรรมิกา เตชะประสิทธิปสิทธิวานาริยะปรมิสุลาสิทธิพมาจะอินทราจัตุโลกกคัมพีละกกากาสุภุตังภูตังคังนาสัพหมัชัยะประสิทธิปวันตุเตชัยยะชัยยะทะรณีตะรณีอุตติธีตติีนาธีนาธีชัยยะชัยยะกาโคนกะละตนลันิสัยนิลายไซเมรุละปนชีชัยยะชัยะคัมพีระศมีปีนาเกนันาคีปีศาจพุทธกาลีชัยยะชัยะตุนิมิตตโลกีชัยยะชัยะสิงคีสุทธาธนบุตรชัย ชัยชัยวรุณนมุคขาสาตาชัยชัยจำปาที่นาเัคุณละกันโทชัยยชัยยะขจฉโคนะสุตมสุกรละผู้ชงสีหาพยักทีปาชัยยะชัยวรุณนมุขายาตาชิตาชิตาเสนาลีบุตสรดีชัยะชัยะสุขาสุขาชีวีชัยชัยตรณีตะเลตสตาสุชัยยะชยะชยตรณีสาตินตะาชัยยะมังกาลลัญยาภวเค ชัยยะชยยบอลเนาเคชยยลักษเซบูทลุัเปยชนชยยะชยพัมเมนตากานาชัยยะลาธาศิลาศาสชัยชยยะชยะปัทวิงสุภาเชียอารันตาปัจเจกสาวังชยยชยยะฮะโลสุลโลหะลินเทวาชยะสุภาพมาสุลโคชยยะชีนาโควิลูกะโควิลุปกโคจันทิมาลวีอินโทชวเวนัตโยจุกิลาวารโนปิชา อาคีวะโยจะปะหุนโขคุยโลทะระโกอัฏฐารสัมหาเทวสิทิตาภาษาอารยโยอิติสนสังวแกสะพะชัยยะลาโมปวันตุเตชัยยะธรรมโมจัสมุตตัสุนภายโยจัจเจกันเอตินะเจตเตชินะชัยยะโสตีปวันตุเตเอตินะพุทธเตชินะโสตุเตชัยยะมังคลังชัยยุปิพุทธะสิลเมโตอิยะมัลัญจะปปะพิเมตตวันัชโย อุดโคลสยามโพธิมาเลพโมทิตาชัยยะถาภะมกขณามเฮติโนชโยปีพุทธศาสนิมโตวอายังมาลัญจจะปปิมโตัวปลาชโยอุดโคลสยามโพธิมาเลพโมทิตาชัยยะถาภะมกขณามเฮติโนชโยปีพุทธศาสนิมโตวอายังมาลัญจจะปปิมโตัวปลาชโยอุดโคลสยามโพธิมาเลพโมทิตาชัยยะถาภมกขณามเฮติโนชโยปีพุทธศาสนิมโตวอายังมาลัญจจะปปิมโตัวปลาชโย อุดโกสยาโพธิมาเลกโมทิตาชัยยะตถาพมกนามเฮติโนชัยโยปีพุทธศาสตสิมโตยางมาลันจ่าจปปิมโตปราชโยอุดโคสยามโพธิมนเลกโมทิตาชัยยะตถาพมกนามเหติโนชัยโยปีพุทธศาสตร์สิมโตยางมารันจาจปปิมโตปาาชโยอุดโกสยามโพธิมาเลกโมทิตาชัยยะตถาพมกนามเฮตินโนชัยโยโตโพธิยาบูเลสกานางนันทวัโน เอตวังชโยหยิยสช้ยังมังเลยอปะรัชชะสังวันลังเกศีเซวิโปเกลยอภิเกเกสาพุธานังอคปโตโมวกตินาขัดตังสุภังกะลังสุุปะาังสุภุติตังสุนันโมสมุโตจะสุทิธังภามัจจาริสุปักขิตังกะยะกะปังวจกรมังปัทขิตังรักินปัทคินาปัทขิเนเตวรักินีปัทคินากะตะวันะระวันตเตปัทขิเนเอตัตตัลตาสุกิตาวิลูหะพุทธศะสนาเอโลคัสิตาโหนตาสหสเพย นันตโตโพนโตเยเทวะสมิงทานเนอธิกตะทิคายุกาสตาหนโตสุจตาหนตูสพพะธา,ธา,า,ธาลักขันตูสพพะสัตตานังลักขันตูชินนัสาสนังยากาจิปันธนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนละพายวิตวกการีบวกสันตูภาษาภาษาวาราแะโลกาจุปัตวะเตสังนิวะเรนตุสัพพะธาเยยะทุกขังทิ่ติทุกขรั้อวันตูนิทะนะครับตรว ธรมะนิยามมตตังเอวันเมสุตังเอกังสัมภยัง์พระกวาสารัตติยังวิหารปีกัปีวันเชตวันเนอนาธิกะสะวินนักสะอลรามเเมตสนาภิกขวาภิกขูอมมันเตติภิกขวาภิกขูละพันเตติเตภิกขูเะวะโตปัจจัยทรงสูงพระวาเอหรือวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคาตานังอนุปทาวาตถากตานังที่จะตัวภาษาธาตุธรรมวันเตจิธรรมวนิยามตาสัพเพสังขะราติจจริตังอัถะกาโต อภิสูปสัส um พพุตติอภิสัมพุตเมตติอภิสัม <c volta> พุตมิตรตวะอภิสัมพุตเมตวะอจิกติเทเสติปันจิเปติปัตตถเปติวิวารติวิปัสสติอุตนณีโรติสเปสังฆาราทิจติอุปัฏฐาวะพิกเวตตะกคตานังอุปัฏฐาวะตะาคตานังทิสัตตุธรรมจิตตาธรรมานิยมตาสเพสังฆาราทุกขติตะกระตาโตวิสัมปุตติ สัมปุตเเมติสัมปุตตมิตตวะภิกษุสัมปุตเตเมตวะจิกติเทเทติมันทิเปติปัสสเปติวิวัลติวิภาชติอุตติกโรติสัพเพสังฆลาทุกขะติอุตตระทวะภิกเเวรหะนนังอุปนุปปัตตะวะตระทัตะนังทิสาตตุธรรมเทตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมานาตาติตังโอทะกัตวิสัมปุตติสัมปุตเเมติสัมปุตตมิตตวะภิกษุสัมปุตเเมตวะ อจิกติเทติติปันทิเปติปัตถเปติวิวาราติวิภาชติอุตเนโรติสเปธธรมานัตติอิธมวจะอธรมนาเตภิกขุกัตโตภัสตังอริยังตุนติโกสวดพัะเจนะนะหายไปอติแตนะข้าวามยะนปะกเกนะข้ตังบุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที ro, ่ล่วงไปแล้วด้วยความไร้เมตคงสิ่งนี้มาไม่ถึง <c oughs> <c oughs> ยะถาตีตะปะหินันตั้งอปตอัตตนจะอนาคตังสิ่งที่เป็นดีดแล้วไปแล้วเป็นสิ่งที่มายก็จะไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมบังเกิดตาตตาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุป,ปังตังวิทาละมโนยเยผู้ไดเห็นธรรมเกิดชื่ทวนา,าอย่าจำเจมันเงน,นเงกขรนแข,นนขงคุยพ่อคุนการเพ้นไว้อับเชวะกิจาจมากับปันโกชัดชายมานงเวโความเพิยรอร์วันนี้ใครจะรู้ความตายในวันรุ่งนี้ ณอีโาสังฆลันเตนณมหาเซนณมัตุนาประความีิมัจุลาจะมีเสมาจะมีเจดีของเราเอวังวิหารมาตะพิงอภรณะตันทิทางตังเวปเทกรัตโตติตันโตอจิคเตมุนีบุนีผู้สงบยอดเรียงควาเพียรฉะนั้นไม่กี่การทั้งวันเยคืนว่าผู้มีความอยู่เป็เพียงระดีเดียวกันน่าชมบสทบมสวดธรรมสังเวชนะแปล สัพเพสังขารานิจาสังขารคือจิตใจร่างกายรูปทำน้ำทำทั้งหมดทสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วไปสัพเพสังขารลาทุกข์แสัางขารคือร่างกายจิตใจรูปทำน้ำทำทั้งหมดทังสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเกิดขึ้นแ้แก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานตาสิ่งที่หลายทุกโปที่มันสังขารไมใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวตนไม่ควรถือว่าเป็นของเราทุ่วงชีวิตต,าตามม่างจิตังมายังยืนทุ่วงวรนางความตายยังยื่อวสังมารยามริตงทวรังตเป ชีวิตต่งเมริยตัางอยู่ลำไม้เทียงมารนังเมริยะตังควาตงเราความเทียงวัตตะที่กุศังเวยายังกายโยอริยังรักภณอยู่นะอเปตาวิญญาโนพระวิญาจุดโคที่แดงิเสตสติจารนทัตวีงซึ่งแผ่นดินอคิงขลังอีวะปดุตังต้นไม้ต้นฟืนนิรัตทังอะายไย่ไ้อดิใจ้ัฏะทั้งคลาสังขารไม่เทียงเนาะอุปาวะธรรมนิโนีกุจนัเสือมออุปาชิตตวานิโรปันติเดนหายต่อไป เต้ซงวปัสมสุโคคนขสเปสัตตาเมรติจาระจังริงสูบริสาเลตเจเฮวาบริตามีติมีท่านขโยคนสนใตามไม่แข็เราเลยปวดศูนย์ิตรยังกินจิกยังกินจิกสุลังกำมังสเปย์อภัยอภัยอัยบุญยันนางนุมวลตุนันโตปนโตเยเจวาสเิงทานีที่กตัทิการุกะสัตย์วัดโตสุตตาวัดโตทุกขายวุจจโตวัจจะวิตาสุตตาวัดโตทุกขายวุจจโต

ปฏิทินนาคาแขยาเทวตาสันติวิหารละวันตีนิทูเปย์ตอวุทิตาเลตยิงตยิงตาตาตันเดเดนะปะวันตุปุสิตาโสติกระดูเตตาวิหาระมันทะเลเทะละจา,า,าจำมัจันนวุกแกจุภิกโวตาลามิกาถานะปัสสติอุปัสสะขะกรมาจเตสานิกรมาจิสลาสันปานป,าปูตาปูตังพะวันตุเตชละลาพุชายยปิจันทะสัมภวังสัง,งเสรตจัตตา,าพะวันโว ปปตติกานิยานิการธรรมะวัลังปฏิทิจเตสัพเพปิทุกขสสะกะโลนตุสังขยาจาตุจิรามสะตังธรรมโอธรรมะวราจับุคะลาสังโฆโหตุสปะโควะอตายะจิตายะจะอะเมหิรักขตุสัตตงโมสัพเพปิธรรมะจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยมะธรรมีอริยะปยัิเตปัสนาสันหันตูสเพปิปานิโนภูตสัจชะเนสัมมาจารังเวสันโตกะเลโทว่สตุ วุธิตายพายาตตานังสมิตังเนตุมทนิงเมตตาปิตาจารจ้ชางดิชังรักขันตูอุตตะการเอวันธรรมาราชานโนปู้ชัางรักขันตูสัพพทาเทวตาอุโชยชกถาทุกขปับพัฏานิทุกขกับพพยาปัฏฐานนิพยาดุกปัฏจานนิกนทนโกโสัพเพปนิโนเอตาวตาจามีจิสัมปทาบุนโนสามพุทธาสัพเพเทวาุนโนรันตูสามพะสมทธิิยะ อันังทะตันตุสักตายะพิรังรักขันตุสัพพตาภาวนาพิรตาหุนตุขจันตุเทวตาคาตาสุมังคลชาติหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพทุตานุภาเวนะสติหุนตุนิรันตะหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสติหุนตุนิรันตะหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังขารุภาเวนะสดีหุนตุนิรันตะหุนตุ สภีุทาปัลปาปตาปจะจยามันเทเชละี่สสสภุทาปัลปาปตาปเจะจัยามันเทเชละี่ิสโสสภุทาัลปตาปเจะจัยามพลันเทเชละมที่ิสปโสสภุทาัลปตาปเจะจยามันเทเชละที่สสสภุทาปัลปตาปเจะจัยามันเทเชละที่สสสภุทาัลปาตาปเจนะจัยามันทเชละขมที่สปสสภุทาปัลาปตาปเจะจัยามพลันเเชลม ด้วยอำนาจแห่งมุลกนุษย์ที่กัปตสวเสพพระพุุธมันี้กับเจเขาเอาแก้วที่ถวายร่านสองใจปสะเต็นประธานเจ้าสกิดพระมหาินาพลเมืลาตินปีปันปีหลวงเด็จสสวรรณกันไรคนที่สองบุนนี้ปะสมสิงวังแค่าครัพ่ับปลอดไปจ้าทุกส่รโลกไปฐานปวดบินาได้สุจริตสมาชีพขาว่าไม่มีอดอยากจ้จนก็ยังมีกัเจ้าขอเข้าเจ้ามีสมาิติตั้งแม่นในพระรามคนตลอด กเด็พสัมาสัมพุเจ้าลงดูความดีตลอดกาลอีกทั้งขอเทีทูดาทั้งร้าทั้งหลายโปรดอุญาตานในการสัการบุญนี้ปรดเสดยายรนให้ปิตายอดเศรษฐีต้องฝังทยฟังแร้วเราต้องมวลถูกมคลที่สามสิ่งสร้างขึ้นในกลิ่นด้วยพุทธานุภาพเทวดาทุามนตรีดาภทพมีผลสิ่งมงคลถกคอบครองทุกประการเธอ